มาละจ้า ฟิตติ้ง มนตราตะเกียงแก้ว ภาคต่อพ่อมดแม่มดในตำนาน ช่องเจ็ดและค่ายดีด้าปล่อยภาพฟิตติ้ง มนตราตะเกียงแก้ว ละครภาคต่อพ่อมดแม่มดในตำนาน จากบทประพันธ์ของโสภีพันนารายณ์โดยมนตราตะเกียงแก้ว นำแสดงโดยภูมิเกียรติภูมิ กานต์ ณัฐชา ตรัย จักรภัทร เฌอ เฌอลีน รวมทั้งคุณยายทาฮิรา ดวงดาวจารุจินดา ประตูเวทมนต์กำลังจะถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง รอดูได้เลย